สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์แชมป์รุ่น MX 6255 ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 55 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล 4 สูบนะคะ ตัวนี้นะ ขับเคลื่อน4ล้อ 4WD 2 เพลาค่ะ กับสินค้าใหม่ของเราคันใหญ่ๆ แรงเยอะๆ ราคาไม่แพง พี่น้ำเงินคันงาม รถแทรกเตอร์แชมป์รุ่น MX 6255 ค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมชุดใบมีดดันดินหน้านะ ด้านหน้ามีชุดใบมีดดันดินหน้านะคะ และด้านหลังคันนี้ค่ะ มีผานไถให้1พวงนะคะ ตัวนี้นะ ด้านหลังมีผานไถเป็นผานพวน เป็นผาน7ให้1พวงค่ะ กับสินค้าใหม่ของเรานะคะ รถสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ พร้อมดันไร่ไถนาได้เลยนะคะ ตัวนี้คันใหญ่แรงเยอะ สภาพยางสวยนะคะ ตัวยางคู่หลังงามๆค่ะ ตัวยางคู่หน้าสภาพสวยนะคะ กับสินค้าใหม่ของเราแทรกเตอร์แชมป์รุ่น MX 6255 คันนี้นะคะ สภาพงามๆค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินนาและผานไถราคาเพียง 258,000 บาทเท่านั้นนะคะ 258,000 บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ค่ะ ตัวนี้คันใหญ่ๆ แรงเยอะๆ รถแทรกเตอร์แชมป์รุ่น MX 6255 ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล 4 สูบนะคะ ตัวนี้นะนี่ค่ะ ตัวเครื่องยนต์เป็น 4 สูบนะคะ สภาพสมบูรณ์เนาะระบบเกียร์นะคะ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังนะคะ ตัวนี้นะ สภาพงามๆค่ะ ช่วงท้ายก็สวยๆนะคะ เกาะตัวโรตารี่เกาะตัวตัดหญ้าได้นะสำหรับคันนี้ค่ะ ติดตั้งอุปกรณ์ด้านหลังเป็นผานพ่วนนะคะ เป็นผาน 7 ไว้ให้นะสำหรับคันนี้ ราคาไม่แพงนะคะ 258,000 บาทเท่านั้นค่ะ 258,000 บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ หน้าร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี 400 กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ